วันนี้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปกนะครับได้จัดกิจกรรม โครงการสปกรวมใจบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างเรื่องของการให้กับสังคมนะครับตามแนวพระดำรัสนะครับที่จะเอื้อเฟื้อต่อคนที่มีปัญหาเรื่องของความต้องการด้านโลหิต วันนี้สปกนะครับเปิดโครงการร่วมบริจาคโลหิตเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสนะครับทำความดี นะครับในการสร้างความดีในหัวใจของตัวเองให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับที่จะต้องการรับ โลหิตในการที่จะไปหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับเราจัดกิจกรรมนี้นะครับเพื่อมุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนพี่น้องข้าราชการของสปกหรือใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็มีพี่น้องตำรวจนะครับ ทางฝั่งสน.นางเลิ้งก็ได้มาช่วยกันนะครับบริจาคโลหิตซึ่งเราหวังว่ากิจกรรมในวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่เข้ามาเป็นหน่วยรับบริจาคโลหิตนะก็หวังว่าสิ่งที่เราได้ทำวันนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ ให้กับสังคมให้กับพี่น้องประชาชนหนึ่งคนให้สามคนรับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆน้องๆนะครับที่มาร่วมบริจาคโลหิตวันนี้ด้วยนะครับ